มีแขกรับเชิญด้วย
พี่นุ่นหนูเองหล่อนใช้ลิปอะไรอ่ะทำไมมันน่ารัก
เห็นไหมล่ะ
matte แต่ยังมีความวาว ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้
ฮะ
มันเป็น matte แต่ก็ไม่ matte แต่ยังเป็น tint
มา อุ๊ย เฮ้ย อย่างเงี้ยเหมือนขัดหวยอะสามารถทาได้ทุกสีผิวนะ
นูตสะอาด นูตเกิดมาเป็นสายฝอเคยนั่งคอยนะใครเยอะก่อนเฟรชเคิร์ดเหงา
สิบเจ็ด
ว่างเนาะชีวิตเหมือนฉีดฟิลเลอร์ล้นอะ มันเรื่องบ้าอะไรกันคะเนี่ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันคะ สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วย
พี่นุ่นหนูเอง ตอนนี้ อ้าวพี่นุ่นก็บอกว่าพี่นุ่นหนูติดสวยพอหนูตลกก็ไม่เอาอีก
เอาได้เลยเทคเมื่อกี้ได้เลย
ได้ไหม
ไม่แต่คือเธอปากซีดมากไม่สมกับเป็น ซี อี โอ ท่านหนึ่ง
วันนี้หนูเป็น ซี อี โอ ตัวน้อยวัยรุ่นสร้างตัวเข้าใจไหมทรงอะไรนะ
เออ ทรงอะไรเอ้ยอย่าพูดว่าทรงซอ
ทรงอะไร ทรงเอเทปูนไง
เออ
มีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้ว
ก็คือ
แคชชี่เนตตี้นั่นเองค่ะ
อุ้ยแต่ว่าตัวเนี้ยคืออะไรทำไมหน้าตาไม่คุ้นเลย
อันนี้คือลูกชุบเป็นแบบว่าลิปฟิล์มอ่ะพี่นุ่นจะกึ่ง matte ก็ไม่
อ่ะ อ่ะมันยังไง
matte จะวาวก็ไม่วาว เอ๊ะมันยังไงอะไรนึกออกไหมแม่
ข้อดีของมันคืออะไรอะไรที่ทำให้แตกต่างจากลิปอื่นเพราะไปก๊อปเขามานี่
ข้อดีของมัน ข้อดีไม่ ไม่ ไม่ ไม่พี่นัทไม่
อะไรที่ทำให้เราแตกต่างอ่ะ
ไม่ใช่คือของหนูอะหนูเป็นคนชอบใช้ tint ใช่ไหมพี่นุ่นตัวแรกของหนูทุกคนก็น่าจะรู้
อืม
I have water ตัวนั้นคือแบบว่าตะกร้าแตกมากใน
อ่า เป็นตินตินเงาเงา
TikTok อะไรเงี้ย คือหนูเป็นคนชอบใช้
อ่า
tint อยู่แล้วแต่หนูรู้สึกว่าเออเราจะทำ tint ยังไงดีที่มันติดทนแต่เนื้อก็ยัง matte แต่ยังมีความวาว ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้งงไหม
ฮะ เนื้อก็ยัง matte แต่ก็มีความวาว
เนื้อ matte แต่มีความวาว ซึ่งมันเลิศพี่นุ่นเห็นไหม
เฮ้ย อะไรใหม่ๆ
นี่มันเรื่องราวอะไรกันคะ
ไหนขอลองก่อน
หนูจะบอกว่าตัวนี้พี่นุ่นคะ
อุ๊ย แล้วกลิ่นอ่ะ
ถูกต้อง
กล้วย
แล้วแต่ละตัวจะมีกลิ่นเฉพาะของมันเอง เหมือนลิ้นจี่ก็จะเป็นกลิ่นลิ้นจี่
อืม
กลิ่นพีชก็จะเป็นกลิ่นพีชเลยพี่นุ่น
อ่า
และสีสวยทาได้ทุกสีเนี่ยบอกเลย
แล้วคือสีชัดมาก
ขมวดไหม
ขมวด
แรงๆ
แรงๆเลย ไม่แต่ว่าขมวดไม่ได้เพราะว่าอีเนี้ย
ทำไมคะ
มันไม่ได้จบแค่นี้
มันไม่ได้จบแค่นี้คือ
มันมีอะไรอีกอ่ะเราได้เลย
เรานึกถึงว่าเฮ้ยเราเป็นคนปากแตกง่ายระหว่างวัน
อืม
คือถ้าเกิดว่าเราเอาทาไปแล้วปุ๊บปากแห้งปากแตกเดี๋ยวลิปไม่ดีอีกอะเราทำ
อ่ะ อ้าว อ่ะ
balm มาให้เลยค่ะนี่ ห้าเก้าร้อยห้าเก้าขำๆพี่นุ่น
ขมวด
แล้วตัวนี้ต่างจากตัวอื่นตรงที่ตัวเนี้ยเหมือนที่หนูบอกว่าหนูอยากทำให้มันเป็น matte แต่ก็ไม่ matte แต่ยังเป็น tint พี่นุ่นนึกออกไหมซึ่งตัวอื่นก็คือจะเป็น
อืม
tint เป็น gloss เป็นวาวไปเลยต่างๆ
อืม อืม
แต่ตัวนี้ก็คือเป็นเนื้อพิเศษที่สั่งทำมาเลย ซึ่งแพ็กเกจจง
อ่า
packaging ก็คือน่ารักมาก วัยรุ่น Gen Z แตดแต่ละแต่ละแต่แตดมากฮักคอฮักคอไอเทคฮักคอมากพี่นุ่นเข้าใจไหม
ซึ่ง ถูก <laughs>
พี่นุ่นเข้าใจไหมคือมัน
เข้าใจ
มันจะแบบเอ้ยเอาจริงๆนะเดี๋ยวนี้ packaging เวลาเราไปเรียนอะหรือแบบเด็ก Gen Z ที่แบบจับขึ้นมามันต้องเอ้ย
เออ
เพื่อนต้องถามว่าหล่อนใช้ลิปอะไรอะทำไมมันน่ารักอะไรอ่ย่างงี้
ขมวด เห็นไหมละแล้วมันคือลิปบาล์มที่มีสีด้วยนะ
ใช่ คือสีแต่ละตัวก็คือเหมือนอันเนี้ยกลิ่น banana สีก็จะเป็นนูดแล้วก็ตัว
อืม
balm ก็จะเป็นสีนูดด้วย
แล้วคือกลิ่นแบบน่ารักมาก ฉันไม่ชอบกล้วยนะ แต่แบบกลิ่นคือโอเคเลยอะคือมัน
อืม peel banana peel peel banana ก็
มันนานาเออ คือ
พี่นุ่นไม่ทัน
Gen Z เกิน มา อุ๊ย เฮ้ย อะไรใหม่ๆ เอาดีๆ เจ๊
ตะลึงหมาหอนไหมแม่
คือรูดแบบอย่างเงี้ยเหมือนขัดหวยอะก็ยังอยู่ตะลึง
หมาหอนปะพี่นุ่นลองเช็ดเลย
สุดๆไม่แล้วคือทำแน่นขนาดเนี้ยทุกรุ่นเลยนะ เวอร์ปะเจ๊
คือมันก็ยังทิ้ง stain สีไว้นะพี่นุ่น
ไม่แล้วถ้าถ้าสมมติว่าทาหมดแท่งอะไม่ตายเลยเหรอ
เนี่ยเห็นไหม คือมันก็ยังติดทิ้งสีไว้อยู่เลย เป็นไงล่ะ
เพียวเตรียมเมคอัพรีมูเวอร์เลย
<laughs>
ถ้าจะยากละ แมตช์นี้ถ้าจะเจอกันยาวละ
แมตช์นี้แมตช์เดียวอ่ะ
คือทา gen เนี้ยหมดที gen Alpha ปะ
หนูเป็นคนไม่ทาลิปซ้ำระหว่างวันพี่นุ่นหนูเลยรู้สึกว่าการที่ทำลิปติดทนออกมาทีเดียวอ่ะมันกินอะไรมันก็กินไปเลยทีเดียวทั้งวันมันจะได้จบ
อ่า อืม เออจริง พอฉันเห็นอะเธอแบบกิจกุ้งกิจกรรมเนาะ
เออ
วันๆอะแบบเด็ก Gen Z เขาแบบ
เดินสยามร้องคาราโอเกะโยนโบ พาพี่สาวเจ๊หลินไปกินข้าว สี่สิบห้าสิบกว่าอย่าง เห็นไหมล่ะ
เออวันวันหนึ่งอะแล้วคือทำออกมาคือตอบโจทย์มากนะคะ
แต่เรามาสวอตสีกันไหมคะพี่นุ่น
มา จะมีทั้งหมดหกสี
หกสีต้อง
คือทำถึงเกินเจ๊จะบอกว่ารุ่นเนี้ย ลูกชุบอะคือรุ่นที่ฉันชอบแท่งที่สุดแล้ว
ทำไมมันน่ารักเหรอเต้
มันน่ารักสีมันน่ารักเลยอะ
คือเอาเชื่อป้าเต้พี่นุ่นถืออะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ตอนนี้ดูเป็นเด็กสิบแปดนะคะบอกก่อนเออคือเหมือนเรียนมาแต่เดอีอะคุณแม่นึกออกไหม
มันเป็นเหลืองที่ ถูก
คือมันดูเด็กไปเลยด้วย
ก็ไม่เถียง
คือเพกเกจจง packaging มันทำให้พี่นุ่นดูเด็กดูแบ๊วกลายเป็นว่าหนูอยู่ข้างๆสิบเก้าแก่ไปเลย
เอาช็อตตัวเองทำไมอ่ะ
ช็อตไว้ก่อนอันนี้ข้อแนะนำนะอย่าเพิ่งทา balm ก่อนลงอันนี้เพราะมันเป็นเนื้อแบบ
อืม อืม
เนื้อฟิล์ม
อ่ะ ก็คือปากต้องแห้งไปเลย
ใช่
สีแรกนะคะ สีพีช กลิ่นหอมมา
มากตะลึงหมาหอนเห่าโฮกลามาเห่าตีลังกาพรมแดง
ก แต่สีสวยมากแบบ มันเป็นลิปที่ไม่ต้องทาสองรอบอะไม่ต้องทากอสอะไรทับ
ใช่ใช่เพราะว่าหนูบอกแล้วว่ามันคือเนื้อ matte แต่ออกวาวแต่เป็น
อืม
tint
เออ
คือมันคือ three in one เหมือนที่หนูโปรโมทไปเลย
งง
ติดทน matte แต่วาวแล้ววาวจริงนะคะไม่ได้พูดเล่นคุณแม่
สีพีชว้าวมากอะ่ะ มันออกเป็นแบบนูดๆพีชๆแบบสวยอะ่ะ
ใช่
จะบอกว่าผิวสีไหนก็ทาได้สีเนี้ย
มันจะเป็นส้มแต่ติดนูดแต่ไม่ออกชมพู
ถูก ถูก สวยมาก อันนี้นะคะเบอร์หนึ่ง
มา ศูนย์สองนะคะลิ้นจี่อันนี้จะเป็นติดนูดชมพู
ฉันชอบลิ้นจี่มากแล้วอันนี้คือหอมสุดๆอ่ะ คือตายได้เลยนะคะ
นี่นี่เป็นคนปากคำนะคะแล้วก็เป็นคนปากแตกง่ายด้วย
สีนี้สวยมากเจ๊ เอาดีๆ ไม่ต้องดูกระจกเลยเหรอ
นะอ่ะก็เหมือนพี่นุ่นไง
โคตรจะ professional อ่ะ
เราเป็น beauty blogger
มาสิบห้าปีปะสิบห้า
Gen Z กับ Gen Baby Boomer
เออ เห็นไหมล่ะเชี่ยเนาะ
พี่นุ่น
อุ้ยสีโคตรเลิศอ่ะ
ศูนย์สองค่ะลิ้นจี่
ศูนย์สองซื้อเลย สวยมาก ถูกต้องมาก เบอร์สามจะเป็นกลิ่นแอปเปิลแต่คนไม่ค่อยทำเครื่องสำอางกลิ่นแอปเปิลนะ
ทำไมอ่ะแม่
นานๆจะเห็นที
จะมา ร้อยปีมีคนปะ
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่กลิ่นกล้วยอะเคยเห็นเออไม่ออกว่ะ
โอ้โหไม่ออกอ่ะ ไม่ออกแป๊บนึงนะมีกระจกไหมแม่
เอาละเจ๊
ปากฉีกอ่ะ
มาเบอร์สามกลิ่นแอปเปิลอุ้ยหอมมาก
มา ถูกไหมหนูขอดมหน่อย
เอ้า ของตัวเอง
โหมันคือแอปเปิลจริงๆอ่ะพี่นุ่น
อืม แอปดอกดมตั้งแต่ได้ตัว tester ละ
ของหนูอ่ะกลิ่นแล้วก็รสอ่ะต้องหอมต้องอร่อยตลอด
อร่อยจริงปะ
เอา I have water มาให้หน่อยแม่สีอะไรก็ได้ I have water อันนู้นมีคือ
ไม่มี รสชาติอัน
I have water รุ่นแรกเนี่ยหนูพูดเลยนะว่าใครที่กำลังจะเป็นลมนะย้ำนะใครที่กำลังจะเป็นลมซื้อรุ่นนี้ไปหยอดแทนใส่น้ำกินหายเป็นลมเลยหอมอร่อยตรงๆ
เอาดีๆอืมกบสีปากโคตรมิด
ที่สุดพี่นุ่นมันอร่อยด้วย พี่นุ่นนิดนึงอ่ะเดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวนิดนึง
อืม มากมายควายตะลึงอ่ะเอ้าผมเพิ่งเคยกินว่ามันอร่อย
เห็นไหมล่ะ มากแล้วทุกสีคือไม่เหมือนกันส้ม
ใครอยากลองไปลองได้ ผสมน้ำกินอร่อย
ส้มก็จะเป็นอีกแบบวันก่อนอะ
กลมอะไรเขาได้กดเป็นกดเป็นเครื่องสำอางแต่ขายเป็นของกิน
วันก่อน ไม่วันก่อนหนูนั่งไลฟ์สดลูกเพจบอกว่าพี่เอสคะมันอร่อยมากเลยกินได้ไหมคะหนูก็เลยบอกว่าไม่รู้กินได้ไหมหนูก็ทำอย่างนี้
อืม อืม จบ
อร่อยอาเนสศูนย์สี่นะคะลูกชุบสตรอเบอรี่สีแดงอ่างเปาตัวตัวไก่แดงไหนแดงนี้ไงที่เราเลือก
อุ้ยสวยอ่ะ สวยอ่ะ ไม่แล้วคือสามารถทาได้ทุกสีผิวนะ อ่ะ เราสองคนอ่ะ คือสีผิวต่าง
ต่างกันมากอะ
แต่ทาแล้วรอดทั้งคู่
เนทเป็นคนสีผิวเข้มซึ่งเนทเคยพูดกับลูกค้าเนทตลอดว่าทุกสีที่เนทผลิตมามันต้องใช้กับได้ทุกสีผิวพอเนทเป็นคนผิวสีพอผิวสีปุ๊บเฮ้ยเราจะทาลิปยังไงดีให้แบบทุกเฉดผิวมันทาได้อะไรอย่างเงี้ยเนทก็เลยต้องผลิตลิปที่มันออกสีเป็น
อืม อืม อืม
base กลางๆออกมาพี่นุ่น
อืม แกเก่งอ่ะ
ใช่
ดีใจด้วยนะ
พี่นุ่น
ฉันเห็นตั้งแต่แกแบบเด็กประถม
หนูอยากถามทุกคนว่าเห็นหนูครั้งแรกตอนไหนที่แบบจำได้เลยว่าอีนี่อีเด็กนี่มันแก่นแดดมันอะไรอย่างเงี้ย
ฉัน เด็กประถมที่ใส่ส้นสูงเท่านี้แล้วเดินพรมแดงอ่ะ
พี่นุ่นเห็นหนูตอนนั้นชุดดำชุดดำใช่ไหม
ภาพจำ ใช่ แต่อันนั้นไม่ใช่อันแรกที่เห็น อันนั้นคือดังแล้ว แล้วเขาเชิญไปเดินพรมแดง
ใช
ก่อนหน้านั้นคือเป็นเด็กเล่นโทรศัพท์อยู่บ้านอะแล้วเวลาถ่ายยังแบบหันซ้ายหันขวาลอกแรกกลัวแม่มาเห็นว่าแอบเล่นโทรศัพท์นี่แหละเนสตี้
่ เออใช่
แล้ววันนี้คือแบบมาแบบไกลขนาดนี้เป็นซีอีโออ่ะ
แต่ ตั้งแต่ตอนนั้นอะหนูสิบเอ็ดตอนนี้หนูสิบเก้าก็เก้าปีแปดปี
อืม ฉันยังอยู่ที่เดิมเลย
แน่พี่นุ่ น นี่นะคะ
ดีใจกับแกนะ แกเก่งอ่ะ
อังเปาตัวตัวไก่
จริงๆจริงๆเด็กสมัยนี้เก่งมากทุกคนแล้วงง
ศูนย์สี่ขอไม่ทาทั่วปากนะเช็ดยากอะ
เออ มันลบยากจริง สีทาบ้านปะ
นี่ เอ ที เอ เอ โอ เอ ที โอ เอ
ที โอ เอ อืมเมื่อไหร่พูดเถอะพูดได้เลยปะ
ไม่ถูกสักอัน ว่า
มันเหมือนอะไรรู้ปะ เหมือนลิปกระแตสองหัวที่ผสมมาแล้ว แบบ
หล่อแม่
ไม่ต้องทาสองชั้นอะ
คืออันนี้หนูพูดเลยนะว่าหนู
มันแน่นอย่างนั้นเลยอะ
หนูยังไม่เคยได้ลองใช้ลิปพี่กระแต
เหมือนแต่สีไม่เหมือนไง
หล่อแม่
เวอร์เกินนวัตกรรม อ๋อ มันเป็นฟ
มันเป็นฟิล์มเบอร์ห้าเบอร์ห้า
ิล์ม เบอร์ห้าสีเกรฟ
เป็นสีที่หนูรู้สึกว่าทุกเฉดผิวทาแล้วผิวหน้าป๊อปขึ้นมาสว่างขึ้นมา
สว่าง
เป็นสีที่แบบ
อืม
ลุคประจำวันอะทาแล้วสวย
แล้วกลิ่นองุ่นแบบเคียวโฮ
ชัด
อุ้ย
เห็นไหมมันดูเป็นลูกผู้ดีตั้งแต่เกิดใส่รองเท้าชาแนลสะพายกระเป๋า
หนูสวยมาก
Dior ที่คาดผมเป็นของชาแนลใส่ต่างหู
อืม
วาย เอส แอล อะสีเนี้ยหนูพูดเลย
อืม
ฉีดน้ำหอมอะไร Tom Ford ไหมหรือยังไง สีเนี้ยมันแบบ
ดูส้มน้ำตาล
โคตรน่ารักอะสีเนี้ย
อุ้ยผู้ดีมาก
สีนี้คือสวยแบบทาได้ในชีวิตประจำวันทุกวันทาแล้วสวยเลยอัตโนมัติ
อืม สวยจริง รับปริญญาก็ได้ งานแต่งก็ได้ อะไรก็ได้ คือแบบทุกโอกาสเกิน
ที่สุดและหนูศูนย์หกบานาน่าค่ะ
โคตรเลิศ
อันนี้เป็นนูดนะหนูพูดเลยนะว่านูดแบบนูดน้ำตาลแต่ไม่ป่วย
กลิ่นเลิศมาก นูน้ำตาล เออ ถ้าแกทาไม่ป่วย คนทั้งโลกก็ทาเราไม่ป่วยละ เพราะว่าสีเนี้ย มัน control ยากมากนะ ถ้าคนผิวผิวเข้มอ่ะ อ
นูดืสะอาด
ม
นูดเกิดมาเป็นสายฝอ เดินอยู่เมกา เดินอยู่ริมสแควร์แม่เข้าใจปะทำพูดสวัสดีนี่ไม่เข้าใจนะคะ
ถูก
ต้อง hello welcome นึกออกไหมสีเนี้ย
ถู ก ถูกเห็นไหมล่ะ
มันต้องอะไร have condom have เค
have room have condom
วาย ฟรี Wi-Fi เข้าใจไหมคุณแม่ คือมันสีสวยอะพี่นุ่น
เลิศจริง
หนูพูดเลยนะว่าทุกสีที่หนูแบบทำออกมา
เห็นกระตาเนื้อเลยนะ ตรงปกปก
ตรงปกแล้วก็สวยเข้ากับทุกสีผิว
สวยโคตรสวยตอนแรกอะเห็นแท่งอะนึกว่าจะเป็นสีแบวแบวแบบคนเพิ่งมีลิปแบบเฮอเฮอชมพูแป่นๆอะไรเงี้ย
สีแบบ อ่า
อ๋อ สวยทุกสีค่ะ จบ
อ่าโหวตพี่นุ่น
ฉันชอบสีเบอร์หก
เบอร์หกนี้
เบอร์ห้า เบอร์สอง
ครบแล้วนะพี่นุ่น ว่าชอบห้ากับหกสามที่มันแบบอมส้มนิดนึง
อ่า อมส้ม
ใช่
ทีนี้เอาสีที่ชอบที่สุดมาทาหมดแท่ง
เหนื่อยจัง
รู้ยังว่าแคชชี่เนสตี้สามารถทาได้กี่รอบ
พี่นุ่นของหนูอะ
เธอจะได้รู้วันนี้แหละ
ของหนูมัน สองจุดห้า บวกหนึ่งกรัมก็เป็น สามจุดห้าก็
จุดห้า ก็ใช้ได้ทั้งปีอ่ะ
ขี้แตกอะวันนี้รอดู จริง ไม่พูดเล่น <laughs> จริง
มาเอาเบอร์สองค่ะ ไม่ใช่อะไรอยากได้กลิ่นลิ้นจี่ไปตลอดจนหมดแท่ง
พี่นุ่นชอบลิ้นจี่หรอ
ชอบมากทั้งชอบกิน ชอบกลิ่นอ่ะ
แต่หนูชอบมาร์กหน้านะ
อืม ของอะไร
ของยังไง
ด็อกเตอร์อะไร
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์นุ่น
จบ กลับไปเลยปะ กลับไปเลย
อ้าว ดรนุ่นหนูใช้ทุกวันสีม่วงพี่นุ่นมาหนูเลือกศูนย์ห้า
อ่ะมาเริ่มเริ่มเริ่มร้อยอัพเตรียม
หนึ่งสองสามรอบที่หนึ่ง รอบสอง
เฮ้ย อย่าเพิ่งรีบ รอก่อน เฮ้ยฉันทาสีนี้สวยมากเลยอ่ะ ใครชอบเบอร์อะไรมินมาได้นะ รอบสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อย่าขยับนะคะ ตอนนี้ปาก
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
คือเริ่มเลอะแล้วอะ
สิบสาม
สิบสี่มันเยอะมากเลยนะ พอละสิบห้าสิบหก
เคยนั่งทำอะไรนานขนาดนี้มาก่อนเฮ้ยโคตรเหงาให้อะไรทำนั่งทาลิปเล่น
สิบเจ็ด <laughs>
สิบแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
แกว่าจะถึงร้อยรอบปะ
ไม่ถึงหรอกแค่นน
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ว่างเนาะชีวิตโถ่เอ้ย
ยี่สิบสี่ก็บอกแล้วเวลาใครทำ challenge เนี้ย ต้องขอคิวทั้งวัน
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
แล้วฉันควักเยอะด้วยนะ เพราะเยเนทบอกอยากให้หมดเร็วยี่สิบเก้า
โคตรจุ๋ยอะ
จุยจริง
จุ๋ยซีเมซิเย่อะ
สามสิบอ่ะหาได้เดือนหนึ่งละอีก
ไม่คือพี่นุ่นเป็น beauty blogger มานานพี่นุ่นต้องบอกก่อนว่าลิปแท่งหนึ่งใช้ได้นานปะ
หมดแท่งก็ประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยครั้งสามเดือนแต่ว่าพูดจริงๆตามตรงเลยนะ
เนาะถ้าเป็น
ตั้งแต่อยู่เป็นบล็อกเกอร์มาเนี่ย ยังไม่มีแท่งไหนที่ใช้แบบหมดเกลี้ยงอะ่ะ
ของหนูก็จะมีแค่ลิปมัน
เพราะส่วนใหญ่จะหายหมด หรือว่าเพียวแฮปหรือว่าเพื่อนปุ๊บ
อืม ซุป
แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าปากหนามาก
มาก คือยิงมาไม่เข้าตัวนะคะบอกก่อน
<laughs> กันกระสุนได้เลยเหรอ
เออ กันกระสุนยิงมานี่ไม่โดนตัวเลยอ่ะคือเด้งกลับอ่ะ
แต่ว่ารอบเดียวมันเบาสบาย
ไม่ได้ดีไซน์ไม้ทาหนึ่งร้อยรอบนะคะบอกก่อน่
ใช
สามสามสามสี่สามห้า
เปิดได้เห็นปากจริงได้ไหมเปิดให้เห็นหน้าจริงไม่ใช่เพียงสิ่งที่ไม่ใช่เธอ
แกอย่าให้ขำดีลิปมันจะแตก
สามหกสามเจ็ด
อุ้ยยังเหลืออีกเยอะมาก
สามแปดสามเก้า
คือเป็นเด็กสมาธิสั้นอ่ะพี่นุ่นเข้าใจว่าแล้วให้มานั่งทำอะไรเฉยๆอย่างเงี้ย
สี่เก้าละ
อุ๊ยแล้วมีคนเคยลิปรุ่น I have water คือหนูเอาไปแจกที่มหาลัยทำคอนทงคอนเทนต์ใช่ไหม
ห้าสิบ
แล้วทีเนี้ยก็เอาไปแจกแล้วชีก็บอกว่าไม่เชื่อหรอกค่ะว่ามันกันน้ำชีก็เลยเทใส่มือชีพอเทปุ๊บชีล้างไม่ออกแล้วเหมือนคนเป็นปานแดงทั้งมือเลยแล้วชีก็เอารีโวเวอร์มาเช็ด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 ชีทำคอนเทนต์ว่ามันติดจริงหรือเปล่าก็ไม่ออกรุ่นเนี้ยทาชาตินี้ติดถึงนู่นเกิดใหม่อ่ะบรรพบุรุษ
อืม ห้าเอ็ดอันนี้เหมือนกันค่ะทาชาตินี้หมดชาติหน้า
ไม่อันเนี้ยทาชาตินี้โดนกระสุนไปสิบรอบก็ไม่เป็นไร
<laughs>
ห้าสองห้าสาม
แล้วตอนนี้เนตตี้เหมือนอะไรรู้ปะคนแบบพิษศัลยกรรมอะ
เหมือนฉีดฟิลเลอร์ล้นอะ
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ
สองเดือนละหกเอ็ด หกสองอันนี้ถ้าแบบเปลืองๆเลยนะคือร้อยห้าเก้าทาสองเดือนก็คุ้มแล้วปะ
หกสามหกสี่
ตอนนี้เหมือนสร้างปากใหม่อะ <laughs> หมอผิวหนังหนูเข้าไปแก้อักเสบนิดนึงนะคะ
จริงเจ็ดสอง ปากเสบค่ะ
ปากอักเสบค่ะ
เจ็ดสามตอนนี้เหมือนปั้นดินน้ำมันบนปากเจ็ดสี่
มันเรื่องบ้าอะไรกันคะเนี่ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันคะ
เจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้า รอบที่เจ็ดเก้าควักออกมายังเป็นก้อนขนาดเนี้ยคืออืมเอาเหอะ
แปดสิบ
แปดสิบกูเมื่อยมือละคือตอนนี้เอ็นข้อมืออักเสบละ
แล้วคือหนูอ่ะเป็นคนปากใหญ่แล้วจมูกสูงจะติดจมูกแล้วช่วยเหอะเหมือนตอนเนี้ยเหมือนที่พี่แคร์พูดว่าหนูอะตัวละตีนเลยตอนเนี้ยเหมือนจมูกและคอเลยอ่ะเข้าใจปะไม่มีช่วงปากอ่ะ
เจ๊ อืม
แปดเอ็ดแปดสอง
ใครอยากปั้นอะไรมาลองปั้นได้นะคะลอง test ลองปั้นได้ได้นะคะ
ไม่อันนี้คือเทรนด์ใหม่ไงที่เขาบอกปั้นปากสวยอ่ะนี่แหละ
อืมไม่ใช่ปั้นด้วยฟิลเลอร์นะคะบอกก่อน
ปั้นเมื่อด้วยแคสซี่เนซี่
เออ
แปดสี่แปดห้า
คุณหมอมาแล้วเหรอคะเรียกหมอมาตอนไหนคะหมอผิวหนัง
แปดหกแปดเจ็ด
แปดแปดแปดเก้า
เฮ้ย
เก้าสิบเก้าเอ็ด
เอา
เก้าสอง
เฮ้ยรอด้วยดิ
เก้าสอง อ้าวอ้าว
หนึ่งร้อย
ขอเหอะอันนี้เหรอคะไม่กล้าขยับปาก
คนลดทาได้อีกสิบครั้ง
หนึ่งร้อยสองร้อยสาม
หินงอกหินย้อยป้าตรงปากอ่ะ นี่
ตัวเองก็มี
งานศิลปะ นี่ไม่ใช่ผู้หญิงนะและนี่ก็ไม่ใช่ผู้ชายนะเพราะนี่คืองานศิลปะ
เออ
ร้อยห้า
เหนื่อยวะ
ร้อยแปด ร้อยเก้าอ่ะเริ่มเริ่มแล้วนะเริ่มควักควักไปเราไม่มีแล้วนะร้อยสิบเฮ้ย
ตอนนี้มัน
ร้อยสิบเอ็ด
มันไม่เกาะปากอะ
ร้อยสิบสอง ร้อยสิบห้า
ร้อยยี่สิบ
แต่นี่ว่ามากกว่านี้
ได้มากกว่านี้ใช่
เพราะว่ามันยังแบบ
เอาอีกไหมล่ะ
ไม่ไหวพี่นุ่นเอาแค่นี้แหละพอแล้ว
ดันไปอีก ไม่เราต้องเผยแผ่ความจริงให้คนเห็น ร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหก
หนึ่ง พี่นุ่นแค่นี้ก็คุ้มแล้วจะเอาแค่ไหน
คือ
แหมเดี๋ยวซื้อมาสองวันหายในบนรถเชื่อเหอะไปบามไหม
จริง ไปบามต่อบามหนึ่งกรัมใช่ไหม
ไปบามไปบาม แต่เวลาเราใช้บามจริงมันก็คือแบบ
หอมมากอ่ะทีนี้แหละเล่นว่าอะไรจริงเละไปหมดอ่ะ
เล่เหรอ
นี่ไงฉันทำอย่างนี้ดีกว่าทาได้ครั้งหนึ่งทาได้ครั้งเดียว
เออหนูทำด้วย
เหนื่อยแล้วเจ้าของมันเหนื่อยแล้วเออ
ไม่น้อยนะจ๊ะ
ทาได้ครั้งเดียวจบนี่แหละสวยพร้อมออกบ้าน
สมมุติเราเดินไปอีทวิวเนาะต้องมีคนสะกิดอ่ะ ก็จริงๆลิปลูกชุบทาได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกครั้งแต่จริงนะเกินเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์แม่
ลิปลูกชุบ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกครั้ง ใช่ เกินไปมากคือฉันควักเยอะมาก
มาเรื่อยๆนะคะ
ให้หมดแต่เจ้าของลิปเป็นสมาธิสั้นคือจะตายแล้วเนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ยปิดคลิปเนาะปิดเถอะมันเละไม่ไหวอะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคะสรุปว่าลิปแคชชี่เนสตี้ลูกชูบสามารถทาได้หนึ่ง ร้อยยี่สิบหก ครั้งอย่างต่ำอันนี้อย่างต่ำนะ
แต่เกินเหลือๆนะอย่างต่ำนะ
พอเมื่อกี้ฉันควักฉ่ำมาก แล้วลิปบาล์มอ่ะใช้ได้เยอะมาก ฝากผลิตภัณฑ์ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะก็ตอนนี้นะคะเนมีทั้งหมดสี่รุ่นนะคะรุ่นแรกนะคะ I have water เป็นตินน้ำค่ะรุ่นที่สองนะคะเป็นจอกจอกค่ะตัวนี้เป็นกรอสนะคะแต่เป็นกรอสแบบมีความแบบบำรุงไปด้วยในตัวแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งคือบำรุงแบบแท้ๆเลยเป็นดิงออยนะคะเป็นลิปเปลี่ยนค่าตาม
อืม
พี เอช เป็นกลอสเหมือนกันแต่เปลี่ยนสีนะคะแล้วก็ตัวล่าสุดค่ะรุ่นนี้เลยลูกชุบนะคะนี่เลิศๆเลยคุณแม่เลิศๆเลยค่ะ
อืม รุ่นนี้ อ่าทุกตัวยังมีขายสามารถหาซื้อได้ที่วสันต์นะคะแล้วก็ EVEANDBOY แล้วก็บิวเทรียมแล้วก็ออนไลน์ได้ทุกช่องทางสามารถอุดหนุนน้องเนสตี้ได้นะคะใครชอบแบบไหนก็ไปลองดูกันได้เลยนะจ๊ะโอเคก็วันนี้ขอบคุณคุณเนสตี้ด้วยนะคะ
บิวเทรียม คามาดทุกอย่าง ค่ะพี่นุ่นไม่เป็นไรคุณลูก
ที่อุตส่าห์
ไม่เป็นไรเลยคุณลูก
อืมตัวทำอะไร
ไม่จริงๆหนูต้องขอบคุณพี่นุ่นมากกว่าที่แบบว่าเห็นแบบว่าเด็กคนนี้เอ็นดูเด็กคนนี้มาตลอดเลย
อื ม ไม่แต่ฉันเห็นว่าเธอออกมาหลายรุ่นแล้วแต่รุ่นเนี้ยลำพังจะให้สวอตอ่ะก็ตายไปก่อนเถอะทาชาตินี้ลบออกชาติหน้าถ้าทารอยชั้นอ่ะเอาเหอะก็คือสักอ่ะเหมือนสักถ้าออกไปนอกบ้านอย่างนี้กล้าปะอ่ะฉันให้ห้าพัน
ไม่กล้า ไปฉันออก
<laughs> จะบอกว่าทาจนหมดแท่งเนี้ยใครที่แบบทำเครื่องสำอางหรืออะไรอ่ะใครอยากให้ใครมาอีกนะคะก็คอมเมนต์มาได้เลยถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวนุ่นเชิญมาแน่นอนนะคะขอบคุณน้องเนสตี้นะคะ
ขอบคุณค่ะพี่นุ่น
โอเคเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
หมอ หมอคะ
ไม่กูว่าเหมือนปอบตอนเนี้ยกินเลือด